อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ค่ะ วันนี้ก็จะทำงานนะคะ ไปลำปางเหมือนเดิม 11:30 แล้วก็ไปกลับเลยนะคะ ฟันตะโล่มีอะไรนะคะ ทุกคนบางทีอ่ะเข้าห้องน้ำใช่ไหม แล้วแบบว่าบางคนก็บอกว่าเปิดไม่ได้นะคะ ทุกคนแบบเราต้องหมุนแบบนี้นะ หมุนซ้ายหมุนขวา บางครั้งก็จะเป็นแบบกรลูกบิดแบบนี้ เนี่ย แบบนี้ก็จะบิดง่ายหน่อย แต่ถ้าเป็นแบบนี้ เราก็แค่บิดซ้ายบิดขวาก็เปิดได้แล้วจ้ะ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดกันสักหน่อยเนาะ ช่วงนี้กี่ฟ้าก็ไม่ได้แบบปล่อยคลิป แบบติดๆกันเลย ปกติจะปล่อยคลิป3วันติดนะคะทุกคน แต่ช่วงนี้งานเยอะมากๆเลย คือกิ่งฟ้า ออกจากกรุงเทพแล้วก็ไปหันหัวกลับลำปาง แล้วก็มาพักที่กรุงเทพ คือไม่ได้เข้าบ้านเลย แล้วทีเนี้ยคอมก็อยู่บ้านไงทุกคนแบบว่ามันตัดต่อยากใช่ไหม ปกติกิ่งฟ้าก็จะต้องเอาแบบว่า iPhone เข้าไปในคอมก่อน แล้วก็เอามาออก Android อีกทีหนึ่งเนาะทุกคน แล้วก็แบบว่ามันจะได้ตัดต่อง่ายขึ้น แต่ว่าช่วงเนี้ยคือโน้ตบุ๊กอยู่บ้านไงทีเนี้ยเราไม่ได้เอามา มันก็ทำให้การตัดต่อยากขึ้น ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่ค่ะ วันนี้กิ่งฟ้าก็เดินทางไปกับ VIP นะคะทุกคน ไปถึงก็ประมาณสักตีสี่ครึ่งได้นะคะที่ลำปาง แล้วก็จะนอนพักแล้วก็ออกไปวีลองค่ะ รถกรุงเทพเลยเชียงคาน 15 เมตร เดี๋ยวเรามาชมรถกรุงเทพอุดรศรีเชียงใหม่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสาย 933 นะ รถยาว 15 เมตร วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ ฝนไม่ตกทุกคน คือแบบ เราก็รู้สึกว่าฝนไม่ตกอะค่ะ เบาะนั่งนะคะ มีที่ชาร์จแบตด้วยนะทุกคนอยู่ตรงนี้ บรรยากาศเดิมๆนะคะ <laughs> ทีนี้ก็หมอชิตนะเราก็รู้สึกว่าคนก็เริ่มเยอะแล้วนะ วันนี้ก็กรีดตามานะคะทุกคนแบบ เฉียบมากวันนี้คือเราแบบต้องสวยแล้วก็เซ็กซี่ <laughs> เซ็กซี่หรือเปล่าไม่มั่นใจเนาะวันนี้ พี่เขาถักเปียให้ด้วยสวยโอเครู้เรื่อง เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ลำปางนะคะทุกคนวันนี้กิ่งฟ้าขอตัวทำงานก่อนนะบ๊ายบาย Good night ค่ะเจอกันพรุ่งนี้ ถึงแล้วกำลังจะกลับบ้านนะคะทุกคนตอนนี้ 4:50 ค่ะ บ๊ายบาย Good night Good night เหรอเช้าแล้ว <laughs> เช้าแล้วยังจะนอนอีกเหรอ?